สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เย็นละนะคะค่ำแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าหลายคนก็คงจะเตรียมตัวเข้าห้องประชุมแล้วล่ะนะคะสำหรับอาจารย์แม่ก็เตรียมตัวเหมือนกันนะคะ ก็เตรียมตัวทำอะไรคะ เตรียมตัวที่จะทำคลิปนะคะ วันไหนไม่ทำคลิปออกไปเนี่ย มันรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์แม่จะมาทำคลิปนะคะที่ เชื่อมโยงนะคะกับเรื่องของน้ำเหมือนกันนะคะ ทุเรียนนะคะ นี่คือทุเรียนนะคะ เชื่อว่าเป็นผลไม้ที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ โดยเฉพาะอาจารย์แม่ชอบมากนะคะ ทุเรียนจนมีคนเขาตั้งฉายาว่าคุณนายทุเรียนนะคะ เพราะว่าชอบ กินทุเรียนมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือหมอนทองนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นนี้คือหมอนทองนะคะ2 โลครึ่งค่ะ1ลูกนะคะ อาจารย์แม่จะทำอะไร อาจารย์แม่จะทานทุเรียนหมอนทอง1ลูกเนี่ย2 โลครึ่งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะดื่มน้ำ Power One ตามไป เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ อร่อยมาก เม็ดทุเรียนเนี่ยนะคะ ฟีบแบนมากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ เม็ดทุเรียนฟีบแบนมากนะคะ นี่ให้ดูเม็ดทุเรียนนะคะ <laughs> เม็ดทุเรียนฟีบแบนมาก นี่ค่ะ เม็ดทุเรียนฟีบแบนมากนะคะ ทุเรียนอยู่ตรงหน้าอาจารย์แม่เนี่ย2 โลครึ่ง อาจารย์แม่จะกินคนเดียวให้หมดนะคะ หลังจากนั้นจะดื่มน้ำ นะคะนี่ <laughs> จะดื่มน้ำนะคะ น้ำมหัศจรรย์ของเรานะคะ เพื่อจะทดสอบว่าการกินทุเรียนลูกหนึ่ง2 โลครึ่งนะ แล้วเรามีน้ำ Power One เนี่ย จะมี side effect อะไรบ้าง เราต้องพิสูจน์นะคะ ทดสอบ แล้วเดี๋ยวอาจารย์แม่ทานหมดก่อน 2 โลครึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปต่อ โอเคนะคะ เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ โอเค อีกนิดนึง ยินดีด้วยนะคะ สำหรับทุกคนที่ได้น้ำแล้ว ต้องทานให้ได้3 ลิตร แล้วอาจารย์แม่ขอตัวนะคะ ไปทานทุเรียนให้หมดก่อนจานนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ